สวัสดีค่ะทุกคนจะเห็นว่าปัจจุบันผู้คนมักจะติดอยู่กับประสบการณ์ในอดีตและอารมณ์ในเชิงลบ เมื่อฝึกการรู้สึกขอบคุณในทุกๆวัน ไม่เพียงแต่ฝึกการเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตแล้ว แต่ยังช่วยให้หลุดพ้นจากวงจรนี้ และเปิดประตูสู่อนาคตที่ปรารถนา เพราะคุณกำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงภายในที่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ชีวิตจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เครื่องมือที่ทรงพลังที่ไม่ต้องลงทุนเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ในร่างเดิม คือการฝึกพูดคำขอบคุณ มันจะช่วยกำหนดสภาวะภายในของคุณใหม่ คุณจึงเปิดกว้างมากขึ้นและดึงดูดสิ่งที่ต้องการได้ จิตของคุณถูกตั้งโปรแกรมและเล่นซ้ำประสบการณ์เก่าๆในอดีต ทำให้หวนคิดถึงอารมณ์ในเชิงลบ และติดอยู่ในวังวนที่ไม่ดีหรือที่ไม่ปรารถนาเล่นซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ถ้าอดีตนั้นเป็นเรื่องดีมันก็ดีไปค่ะ คำขอบคุณและการมีสติ จะช่วยทำลายวงจรนี้ หรือสามารถหลุดพ้นจากอดีตอันเลวร้ายได้ ช่วงเวลาปัจจุบันคือสภาวะแห่งความไม่แน่นอน จึงสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆ ได้ด้วยการมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบัน มันจะส่งผลให้คุณหยุดคาดการณ์ถึงอนาคต และเลิกหวนกลับไปคิดถึงอดีต อย่าลืมว่าร่างกายของคุณตอบสนองต่อความคิดและอารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลา หากฝึกคำขอบคุณและรู้สึกถึงความรักอย่างลึกซึ้ง คุณจะเปลี่ยนเซลล์ในร่างกายและความสอดคล้องกับอนาคตที่ต้องการได้ ซึ่งความเชื่อของคุณมีผลอย่างมากต่อประสบการณ์ของคุณเอง จงเชื่อในความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วมุ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์ หรือสิ่งที่ปรารถนาให้เกิดขึ้นในชีวิตอย่างสม่ำเสมอ แล้วจะเห็นว่าชีวิตที่ต้องการสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริง ฉะนั้นความเชื่อคือกุญแจที่สำคัญ ซึ่งความเชื่อนั้นสามารถฝึกได้ด้วยการฝึกฝน affirmation หรือคำยืนยันค่ะ การรักตัวเองและความสัมพันธ์กับผู้อื่นทำไมจึงสำคัญ เมื่อมีความรักต่อตัวเอง คุณจะไม่มองหาข้อบกพร่องของคนอื่น แต่จะมองเห็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขและเชื่อมต่อกัน นอกจากนี้ การฝึกความรู้สึกขอบคุณ แม้เพียงเล็กน้อยในทุกๆวัน ก็สามารถช่วยเปลี่ยนแปลงสภาวะภายในของคุณได้ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะดีขึ้น การมีความรู้สึกขอบคุณ ช่วยให้ร่างกายรู้สึกเหมือนกับว่า คุณได้รับสิ่งที่ดีเข้าไปแล้ว แม้จะยังไม่เกิดขึ้นจริงในชีวิตก็ตาม ฉะนั้นพลังของความขอบคุณ จึงทำให้เปิดรับสิ่งดีๆที่คาดหวังในอนาคต ทำไมความรู้สึกขอบคุณถึงมีพลัง เมื่อฝึกการรู้สึกขอบคุณ ในตอนที่ทำสมาธิหรือในช่วงเวลาที่เงียบสงบ แม้ว่าเหตุการณ์ที่ขอบคุณจะยังไม่เกิดขึ้น ร่างกายของคุณจะเริ่มเชื่อว่าได้รับสิ่งที่ต้องการแล้ว ซึ่งช่วยสร้างความมั่นใจและความคาดหวังในสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต อารมณ์นี้จะทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอีก เพราะจิตใต้สำนึกของคุณไม่สามารถแยกแยะระหว่างความทรงจำในอดีตกับวิสัยทัศน์ในอนาคตได้ หากสามารถรู้สึกถึงความขอบคุณในปัจจุบัน มันก็เหมือนกับว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งดีๆอยู่ค่ะ ดังนั้นการฝึกความขอบคุณและการรักตัวเอง จึงเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและการเปิดรับความรักจากผู้อื่น หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจในวันนี้นะคะ ความขอบคุณมันไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต และช่วยให้คุณหลุดพ้นจากอดีต เพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่ต้องการ อย่าลืมฝึกการรู้สึกขอบคุณในทุกๆวัน เพื่อชีวิตที่ดีกว่าในอนาคต ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ